ความกลัวที่เราไม่เคยยอมรับ เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกกลัว แต่เราบอกกับตัวเองว่า ไม่หรอก ฉันไม่ได้กลัว ฉันแค่ยังไม่พร้อม เคยไหมที่เราหลีกเลี่ยงบางสิ่ง ทั้งที่ลึกๆแล้ว เรารู้ว่ามันคือความกลัว ความกลัวที่ไม่เคยถูกพูดถึง ไม่เคยถูกยอมรับ และไม่เคยถูกปล่อยให้ได้เข้าใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนั้นครับ ความกลัวที่เราไม่เคยยอมรับ เพราะความกลัวไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือประตูสู่พลังที่แท้จริงของเรา ความกลัวซ่อนอยู่ที่ไหนในชีวิตเรา ความกลัวไม่ใช่แค่เรื่องผีหรือเรื่องความตาย ความกลัวมันแฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น กลัวล้มเหลว เท่ากับไม่กล้าลอง กลัวโดนปฏิเสธ เท่ากับไม่กล้ารักใคร กลัวไม่ดีพอ เท่ากับไม่กล้าแสดงออก เราเรียกมันว่า ความไม่พร้อม ทั้งที่จริงๆ มันคือ ความกลัว ความกลัวบางอย่างถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เช่น อย่าพูดมาก เดี๋ยวเขาไม่ชอบ สอบไม่ติด เดี๋ยวคนอื่นดูถูก เราโตมากับความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ว่าเราไม่ควรพลาด ไม่ควรผิด และไม่ควรกล้าเกินไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการไม่ยอมรับความกลัว ผลลัพธ์เมื่อเราปฏิเสธความกลัว เราเริ่มหลอกตัวเองว่าเราโอเค ทั้งที่ใจสั่นไปหมด เราไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone เราพยายามควบคุมทุกอย่างจนกลายเป็นความเครียด เรากลัวคนอื่นมองว่าเราอ่อนแอ เราไม่ยอมถาม ไม่ยอมขอ ไม่ยอมพลาด เรามองความกลัวเป็นศัตรู ทั้งที่มันเป็นสัญญาณเตือนใจ เมื่อเราปฏิเสธความกลัว เรากำลังปฏิเสธส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ แล้วเราจะเติบโตได้ยังไง ถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ ทำไมเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความกลัว เพราะความกลัวคือเข็มทิศที่บอกว่า ตรงนี้มีพลัง เมื่อเรารู้ว่าเรากลัวอะไร เราจะรู้ว่าควรพัฒนาอะไร ความกลัวคือบันไดขั้นแรกสู่ความกล้า ยอมรับว่ากลัวเท่ากับเริ่มมีพลังควบคุมมัน ไม่มีใครไม่กลัว แต่คนที่กล้าคือคนที่ยอมรับมันก่อน ความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเดินต่อไปทั้งทั้งที่ใจยังสั่น และนั่นแหละครับ คือพลังแท้จริงที่เราแต่ละคนมีอยู่ในตัว ลองถามตัวเองวันนี้ว่า คุณกลัวอะไร คุณเคยหยุดฟังใจตัวเองจริง ๆ หรือยัง สิ่งที่คุณไม่กล้าทำมันคือเพราะเหตุผลจริง ๆ หรือแค่กลัว ถ้าใช่ไม่เป็นไรเลย แค่เรายอมรับมันก็ไม่ใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นแล้ว เราทุกคนกลัวครับ แต่ถ้าเรากล้าพอที่จะบอกว่า ฉันกลัว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด คุณจะได้เห็นพลังใหม่ในตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณคือคนที่กล้า กล้าพอจะเผชิญหน้ากับความกลัวที่คนส่วนใหญ่เลือกจะหลบ และแค่ตรงนี้คุณก็เดินนำตัวเก่าๆของคุณมาแล้วหนึ่งก้าวอย่าตีค่าตัวเองจากความกลัวที่คุณมี จงดูคุณค่าตัวเองจากความกล้าที่คุณกำลังสร้าง ความกลัวไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ มันแค่เตือนว่า คุณกำลังจะโตขึ้น จงกอดความกลัวไว้ เหมือนเรากอดเพื่อนที่คอยเตือนให้เรามีสติ อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะทุกครั้งที่คุณกลัว คืออีกหนึ่งสัญญาณว่า คุณยังมีสิ่งที่สำคัญพอให้คุณสู้เพื่อมัน ชีวิตไม่ต้องรีบเก่ง ไม่ต้องรีบกล้า ค่อยๆไป ค่อยๆกลัว แล้วค่อยๆเดินไปพร้อมกัน อย่าลืมนะครับ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องหลีกหนี แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องยอมรับ แล้วก้าวข้ามมันอย่างอ่อนโยน เพราะวันหนึ่งคุณจะมองกลับมาแล้วยิ้มให้กับตัวเองที่ไม่เคยปล่อยให้ความกลัวนิยามชีวิตของคุณ สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยถูกสอนเลยคือ ให้เกียรติกับความกลัวของตัวเอง ใช่ครับ ให้เกียรติ เพราะความกลัวไม่ใช่ของไร้ค่า มันคือสัญญาณเตือนว่าบางอย่างในใจเรามีความหมาย คนที่กลัวผิดมักเป็นคนที่อยากทำให้ดีที่สุด คนที่กลัวล้มเหลว คือคนที่มีความฝันในใจ ความกลัวไม่ได้มีไว้ให้หนี แต่มีไว้ให้เราเข้าใจ ว่าเรากำลังจะก้าวข้ามสิ่งสำคัญอะไรบางอย่าง และถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกกลัวอยู่ ผมอยากให้คุณมองมันด้วยสายตาแบบใหม่ ไม่ใช่มองว่าฉันแย่ที่กลัว แต่บอกกับตัวเองว่ามันโอเคที่ใจฉันยังสั่น เพราะแปลว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ยังรู้สึกยังอยากเดินต่อ และนั่นแหละคือพลังลึกที่สุดที่คุณมี คุณอาจจะยังไม่กล้าก้าวใหญ่ ๆ แต่อย่าประมาทก้าวเล็กๆ ที่คุณกล้าทำทุกวัน คุณอาจจะยังไม่มั่นใจ แต่อย่าลืมว่าไม่มีใครมั่นใจในก้าวแรกทั้งนั้น และหากวันนี้คุณยังไม่พร้อมลุกขึ้นวิ่ง งั้นแค่นั่งนิ่ง ๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้กับใจฉันง่าย ๆ เพราะแค่คุณยังฟังถึงตรงนี้ แปลว่าคุณยังเชื่อว่าชีวิตคุณยังมีค่า และเชื่อเถอะครับ ผมเชื่อในคุณ ความกลัวจะอยู่กับเรา แต่ไม่ใช่เพื่อฉุดเราไว้ มันอยู่เพื่อให้เรามีแรงก้าวข้ามและโตขึ้นอย่างงดงาม ในแบบของคุณ จงเดินต่อไปครับ แม้จะกลัว แม้จะสั่น แม้จะล้ม เพราะทุกก้าวที่คุณยังเลือกจะเดิน คือบทพิสูจน์ว่า คุณยังศรัทธาในตัวเอง และไม่มีอะไรมีค่ามากไปกว่านั้นอีกแล้ว